ครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ต่อจากคลิปที่แล้วครับที่เราไป เที่ยวชมลานเจ้าแม่จามเทวีกันจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เวลา จะเที่ยงแล้วครับ ก็เลยจะไปหาอะไรกินกัน ก็เลยจะพาท่านผู้ชม ไปที่แม่วางเชียงใหม่ จะไปสำรวจ พื้นที่ที่จะออกทริปกันใน อาทิตย์หน้าครับ จะลอง
ในช่วงเทศกาลธุรกิจผิวปากจังหวัดภูเก็ต ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย
อยู่ชิบไป ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึง อ่างเก็บน้ำ ห้วยมะนาว นี่ครับข้างอ่างก็จะมีอนุสาวรีย์พระนเรศวร เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนนะครับว่า สภาพภูมิประเทศหรือว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกันนะครับ ข้างบน นี่มีช้างขึ้นไป โอเคครับ พาท่านผู้ชมขึ้นไป ไม่มีนักท่องเที่ยวครับวันนี้ จะเงียบหน่อยเงียบสงบเลยครับ ท่านผู้ชม จะอยู่แม่วางครับเชียงใหม่ นี่ครับ ทางขึ้นไปก็จะเป็นเหมือนพื้นจะเป็นเหมือนหินศิลาแลงนะครับ วางเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปตามไหล่เขา บรรยากาศก็จะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเหมือนฝนจะตก จะมีฝน ปล่อยบ้างนิดๆหน่อยๆ ครับท่านผู้ชมบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับ นี่เรามาถึง อนุสาวรีย์พระนเรศวรแล้วครับแล้วก็ปิดทองหลังพระ นี่ครับจะมีม้ามีไก่ครับ ที่นักท่องเที่ยวหรือว่า ประชาชนที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้นำมาถวายท่านนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ บรรยากาศ ธรรมชาติครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือว่าพายุเข้าก็ไม่รู้เหมือน งานนี้ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ บริเวณน่าจะเหมือน ศาลพระภูมิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็จะมี การ สลักชื่อหรือสถานที่ไว้นะครับเหมือนจำลองสถานที่ว่าพระตำหนัก สมเด็จพระเอกาทศรสพระตำหนักพระนเรศวร พระตำหนัก พระ สมเด็จพระนาง สุพรรณกัลยา ทีวีอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ สภาพโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับจะปกคลุมด้วยต้นไม้ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมท่านใดว่างหรือ หยุดพักผ่อนเนี่ยครับก็ มาเที่ยวชมกันได้ ก็อยู่แม่วางเนี่ยครับเชียงใหม่ ก็ตาม Google มาเลยครับ Google Map อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอพิมพ์ไปเลยครับ ผมว่าน่าจะเจอนะ ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศ กับสถานที่ที่ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวในวันนี้ครับ ก็ จะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวครับผมว่านี่ พื้นที่โดยรอบก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ อยู่ห่างไกลหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เงียบสงบเป็นธรรมชาติดี เงียบมากครับท่านผู้ชม โอเค ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม กันตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้นะครับจบ ก็โอเคแล้วแหละตอนแรกว่าจะมากินข้าวกัน ก่อนหน้านี้ผมเคยเคยมาเที่ยวตรงนี้แล้วเคยเห็นว่ามีร้าน ร้านอาหารนะครับ ตรงอ่างเก็บน้ำ ห้วยมะนาว แต่มาวันนี้ก็คือไม่มีละ ร้านอาหาร ก็ไม่ได้กินข้าวนี้คงต้องไปหากินที่อื่นเอา ก็โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามผมด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆ หรือว่าคลิปที่ดีๆกว่านี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันอีกนะครับ ขอขอบคุณด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมว่าจะไปที่ไหนไปกินอะไร ยังไง ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ